สวัสดีครับผมนายพงษ์พิสิทธิ์ เครางาม รหัสนิสิตหกสองสามหกสี่ศูนย์เก้าสี่วิศวกรรมเครื่องกล วันนี้จะมานำเสนอคำสั่ง do while นะครับคำสั่ง do while เป็นคำสั่งวนรอบที่มีการตรวจสอบว่าจะกระทำอีกหรือไม่ภายหลัง จากการกระทำชุดคำสั่งที่กำหนด ดังนั้นชุดคำสั่งจะถูกกระทำอย่างน้อยหนึ่งครั้งแน่ๆ รูปแบบคำสั่งนะครับจะเป็น do แล้วก็วงเล็บปีกกา แล้วก็เป็นชุดคำสั่ง แล้วก็ตามด้วยคำสั่ง while เลิกเป็นเงื่อนไขนะครับ ชุดคำสั่งอาจเป็นคำสั่งเดียวหรือหลาย ๆคำสั่งอยู่ในวงเล็บปีกกา หรือเป็นคำสั่งว่างก็ได้นะครับ นี่ก็คือความแตกต่างของคำสั่ง while และก็คำสั่ง do while นะครับคำสั่ง while จะเป็นถามก่อนทำ และก็เงื่อนไขจะถูกตรวจสอบก่อนที่จะถูกกระทำชุดคำสั่ง ชุดคำสั่งอาจจะไม่ถูกกระทำเลยก็ได้ ถ้าเงื่อนไขเป็นเท็จตั้งแต่เริ่มต้น แต่คำสั่ง do while นะครับจะทำก่อนถาม แล้วก็เงื่อนไขจะถูกตรวจสอบหลังหลังจากการกระทำชุดคำสั่ง ชุดคำสั่งจะถูกทำอย่างน้อยหนึ่งครั้งเสมอ และนี่ก็คือตัวอย่างการเขียนโค้ดของคำสั่ง while แล้วก็คำสั่ง do while นะครับ output จะเป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ done นะครับ และนี่ก็คือคำสั่ง for loop นะครับ รูปแบบคำสั่งจะเป็น for ตามด้วยกำหนดค่าเริ่มต้นเงื่อนไขปรับปรุงค่า และในเครื่องหมายวงเล็บปีกกาจะเป็นชุดคำสั่งนะครับกำหนดค่าเริ่มต้นใช้สำหรับกำหนดค่าเริ่มต้นของตัวแปรครอบคลุมการวนรอบ เงื่อนไขใช้สำหรับทดสอบว่าจะต้องวนรอบเพื่อทำชุดคำสั่งที่กำหนดในลูปหรือไม่ โดยจะมีการทดสอบก่อนการวนรอบเสมอ ดังนั้นคำสั่ง for loop จะมีลักษณะคล้ายๆ กับคำสั่ง while ปรับปรุงค่าใช้สำหรับปรับค่าของตัวแปรควบคุมเพื่อใช้สำหรับหยุดการวนรอบ โดยจะมีการปรับปรุงค่าของตัวแปรควบคุมหลังจากการวนรอบแต่ละครั้ง และนี่ก็คือการเปรียบเทียบของคำสั่ง while และก็คำสั่ง for นะครับ จะเห็นว่าการกำหนดค่าเริ่มต้นในที่นี้ก็คือ i เท่ากับ ศูนย์ เงื่อนไขจะเป็นเงื่อนไข i น้อยกว่า สิบ การปรับปรุงค่าในที่นี้ก็คือ i บวกบวกนะครับคำสั่งนี้มีการทำงานดังนี้กำหนดค่าเริ่มต้นให้ตัวแปร i มีค่าเท่ากับ ศูนย์ ทดสอบว่า i น้อยกว่า สิบ หรือไม่ ถ้าจริงให้ทำชุดคำสั่งในลูปซึ่งก็คือ printf วงเล็บ ตามนี้ด้วยนะครับ ปรับปรุงค่าของตัวแปรควบคุม i โดยเพิ่มค่า หนึ่ง หน่วยก็คือคำสั่ง i บวกบวกกลับไปที่ขั้นตอนที่ สอง เพื่อทดสอบว่าค่า i ในที่สุดค่าค่าเงื่อนไข i น้อยกว่า สิบ ก็จะกลายเป็นเท็จแล้วการวนรอบก็จะยุติลง นี่เป็นตัวอย่างนะครับ และตรวจสอบว่า num เท่ากับ หนึ่ง นะครับ และจะตรวจสอบว่า num น้อยกว่าหรือเท่ากับ สาม นะครับ เป็นจริงนะครับ และจะได้ output ตัวที่หนึ่งนะครับ เป็น หนึ่ง potato num ตัวที่สองนะครับ จะตรวจสอบว่า num น้อยกว่าหรือเท่ากับ สาม ดังนั้น num num สองเป็นจริง จะได้ output ตัวที่สองนะครับ เป็น สอง potato และเพิ่มค่าอีกนะครับ เป็น num เท่ากับ สาม และตรวจสอบว่า num น้อยกว่าหรือเท่ากับ สาม หรือไม่ ดังนั้น num เท่ากับ สาม เป็นจริงนะครับ จะได้ output ตัวที่สามนะครับ เป็น สาม potato แล้วก็เพิ่มค่าอีกนะครับ เป็น num เท่ากับ สี่ นะครับ และตรวจสอบว่าเงื่อนไข สี่ น้อยกว่าหรือเท่ากับ สาม นะครับ ดังนั้นเป็นเท็จนะครับ แล้ว output ทั้งหมดก็จะเป็น หนึ่ง potato สอง potato และ สาม potato นะครับ นี่จะเป็นตัวอย่างการเขียนโค้ดของตัวอย่างที่กล่าวมานะครับ นี่จะเป็นตัวอย่างเขียนโปรแกรม C เพื่อวาดรูปกล่องทึบขนาดกว้างและยาวที่กำหนดนะครับ นี่จะเป็นตัวอย่างเขียนโปรแกรม C เพื่อพิมพ์ค่าของผลคูณของหมายเลขแถวและหลัก เมื่อกำหนดค่า n ดังตัวอย่างเมื่อ n เท่ากับ สี่ นะครับ ตัวแปรครอบคลุมนะครับ เราสามารถกำหนดตัวแปรครอบคลุมมากกว่าหนึ่งตัวแปรได้ ให้ใช้คอมมาคั่นระหว่างคำสั่งในแต่ละส่วนดังตัวอย่าง นี่นะครับ i เท่ากับ ศูนย์ คอมมา i เท่ากับ ศูนย์ นะครับ คำสั่งเบรกแล้วก็คำสั่ง continue นะครับ คำสั่งเบรกใช้ในคำสั่งสวิตช์หรือคำสั่งวนรอบใดๆ อย่างเช่นคำสั่ง while do while แล้วก็ for นะครับ เพื่อสั่งให้หยุดการทำงานทันทีทันใด แล้วให้ไปทำคำสั่งต่อไปหลังลูป ถ้าคำสั่งเบรกอยู่ในโครงสร้างที่ซ้อนกันอยู่ภายใน ก็จะมีผลให้หยุดการทำงานภายในโครงสร้างภายในเท่านั้น แต่คำสั่ง continue นะครับ ใช้ได้ในเฉพาะกับคำสั่งวนรอบเท่านั้นนะครับ คำสั่ง continue มีผลทำให้หยุดการทำงานเฉพาะในรอบปัจจุบันเท่านั้น โดยจะข้ามในส่วนของคำสั่งที่เหลือ แล้วกลับไปยังต้นลูปเพื่อทำงานในรอบต่อไปนะครับ และนี่ก็คือตัวอย่างการเขียนโค้ดนะครับ โดยใช้คำสั่ง continue นะครับ และนี่ก็เป็นตัวอย่างการเขียนโค้ดของเกมทายใจนะครับ โดยใช้คำสั่ง for